สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่วง ten Tech Talk นะครับ วันนี้ จะมาเอาใจสายนักปั่นกัน ที่เหมาะสมปลอดภัยและใช้งานได้หลากหลายมาก เจ้าตัวนี้มีชื่อว่ากระเป๋า Torch นะครับ เป็น Torch เป็น โฟร์ in วัน ในกระเป๋าตัวเดียวนะครับ ของบริษัท Unit วัน นะครับ กระเป๋าตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันมันแปลกใหม่ยังไงก็คือ ในตัวของกระเป๋าเนี่ยครับ มันจะมีทั้งไฟเลี้ยว ไฟเบรก แอบทุกคนงงงงว่ากระเป๋าอะไรจะมีไฟเลี้ยวกับไฟเบรกร่วมกันนะครับ เอ๊ะตัวเนี้ย มันใช้งานได้จริงๆ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้ครับ จะใช้งานพร้อมกับรีโมทคอนโทรลที่สามารถ config กับกระเป๋าเนี่ยได้ซึ่งกระเป๋าตัวนี้ครับจะมีไฟเบรกที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ ก็คือจะมีไฟหลักกับไฟรองที่อยู่อยู่ใต้ผ้านะครับไฟรอง โดยการทำงานก็คือ เจ้ารีโมทตัวเนี้ยมันสามารถวัดความเร็ว ในการที่เราปั่นครับ เมื่อความเร็วของเราลดลงเนี่ยไฟเบรกก็จะทำงาน โดยไฟเบรกเนี่ยสามารถปรับแต่งได้จากแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย จะมาพร้อมกับแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็สามารถ ปรับแต่งได้นะครับตามแอปพลิเคชันเลย โดยกระเป๋าตัวนี้ครับจะมี gadget ให้เชื่อมต่อกัน หลายอุปกรณ์ด้วยกัน ซึ่งจะมีทั้งหมวกทั้งกระติกน้ำ มี wireless charge ให้ด้วยนะครับในในตัวนะครับ ซึ่งโอ้โหช่องข้างในเนี่ยเยอะมาก โดยกระเป๋าตัวนี้นะครับจะมีความจุให้เลือกอยู่ สอง ความจุด้วยกันก็คือ สิบแปด ลิตร กับ ยี่สิบสาม ลิตร โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้สามารถกันน้ำได้ด้วย แล้ววัสดุที่เป็น เขาเรียกว่าดันทรงข้างในครับจะเป็นอลูมิเนียม ซึ่งกันน้ำกันสนิม นะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอน โดยจะมีราคาออกมานะครับ จะมีอยู่สอง สองตัวเลือกด้วยกัน ก็คือถ้าซื้อเป็นแพ็กเกจรวมแบบเล็ก ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเก้า เหรียญ ตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท กับถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับ จะมีพร้อมหมวกกระเป๋าใส่แท็บเล็ตนะครับ กระติกน้ำ รีโมทอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ตกอยู่ สี่ร้อย เหรียญ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาท นะแอปพลิเคชันที่ติดมากับตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะสามารถเลือกโหมดต่างๆได้ด้วย เช่นอยากเราอยากปั่นในพื้นที่เมือง หรือจะเป็น adventure หรือ Survival ต่างๆ เราสามารถวัดดัชนีมวลกายได้ด้วย การเผาผลาญแคลอรี่ ระยะทางหรือ map ต่างๆนะครับ พร้อมกับ config เรื่องไฟเบรก แล้วก็ฟังก์ชันไฟต่างๆ ที่ติดมากับกระเป๋าหรือไฟเลี้ยวนะครับ และนี่ก็คือเทคโนโลยีสำหรับใครที่ชื่นชอบ gadget ตัวนี้หรือกระเป๋าตัวนี้สามารถซื้อได้เลยจากเพจ Unit วัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย